ใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าเฟรมคุณเป็น taper อาจจะเป็น taper ไม่จริง วิธีที่ฟันฟันธงให้ดีที่สุดนะครับผม อันนี้ที่ผมมาพูดให้ฟังก็คืออยากจะให้คุณ concern ไว้เฉยๆจะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบไง ถ้าคุณรู้ถึง สี่ ข้อเนี่ยคุณก็จะประหยัดแล้วก็ save เงินไปได้เยอะแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยในการซื้อของที่ผิดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ อยากจะเลือกซื้อโช๊คทั้งที ต้องสั่งยังไงอ่ะ ต้องดูอะไรบ้าง ในนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับผมชัดเจนทุกอย่างเลยว่าโช๊คถูกกับโช๊คแพงมันต่างกันยังไง แล้วก็คุณควรจะเลือกแบบไหนที่เหมาะสมกับการใช้นะครับผมผมก็มีวิดีโอพูดชัดเจนละเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับผมคลิกด้านบนเลยถ้าคุณยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าคลิปนั้นจะช่วยคุณตัดสินใจได้ครับว่าคุณควรจะลงทุนกับโช๊คเท่าไหร่ แล้วก็ใช้จ่ายกับมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นมาปุ๊บคุณจะเข้าสู่ topic นี้นะครับก็คือก่อนที่คุณจะซื้อโช๊คสักอันหนึ่งเนี่ยคุณต้องดูยังไงครับ ต้องดูอะไรบ้าง เพื่อจะซื้อโช๊คให้ถูกต้องนะ วันนี้ทางร้านปาล์มไบค์ก็มีเทคนิคอยู่ สี่ ข้อนะครับผมสำหรับการซื้อโช๊คให้ถูกต้องกับรถคุณจะได้ไม่เปลืองตังค์สั่งหลายรอบ ซื้อทีเดียวจบนะครับผมถ้าคุณทำตาม สี่ ข้อนี้ ครับ อย่างแรกเลยเรามาดูกันก็คือขนาดล้อ ตึ้ม ขนาดล้อนะครับผมก็คือขนาดของล้อตรงนี้นะที่จะใส่เข้าไปในโช๊คก็คือขนาดล้อของล้อเดิมนะครับผมก็ดูว่ามี ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ ยี่สิบเก้า อ่ะดู ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กับ ยี่สิบเก้า ดูความสูงมันต่างกัน เห็นไหมครับ อันนี้ผมวางบนโต๊ะนะ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า ก็มีขนาดต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้น คุณใช้เฟรมอะไรอยู่ก็ให้ใช้ล้อตัวนั้นนะครับผมอย่าไปเปลี่ยนมันองศามันจะเพี้ยน สมมุติว่าคุณใช้ล้อ ยี่สิบเจ็ด อยู่นะครับ แล้วก็มีแผนว่าในอนาคตอ่ะจะมาใช้ ยี่สิบเก้า ส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเปลี่ยนล้อจาก ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบเก้า เนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยไป ยี่สิบเก้า อ่า ถ้าด้านหลังมันได้ ด้านหน้าที่เป็นตะเกียบอย่างเงี้ย ส่วนมากจะได้นะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ารถคุณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนโช๊คละ และในอนาคตเนี่ยมีแผนที่จะเปลี่ยนล้อ ยี่สิบเก้า ควรไป ยี่สิบเก้า เลยไหม คำตอบคือไม่นะครับ เพราะว่าองศาของการปัดรถมันจะเพี้ยน รถหน้ามันจะเชิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณใช้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อยู่ คุณจะเปลี่ยนโช๊คแล้ว อนาคตคุณจะเปลี่ยน ยี่สิบเก้า ต้องใช้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อการปั่นให้มันสนุกขึ้น ถ้าเฟรมมันรองรับข้างหน้ามันก็จะรองรับได้เองครับ ครับหลังจากที่เราดูเรื่องล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ตามมานะครับผมก็คือตัวคอซาง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตัวคอซางนะครับผมก็เราจะไม่พูดถึงตัว ตัวคอโบราณละตัวคอโบราณสมัยเมื่อก่อนเราใช้แค่หนึ่งนิ้วเนาะแต่ว่าสมัยเนี้ยยุคกลางๆมาถึงยุคปัจจุบันเนี้ยเขาจะใช้เป็นตัว นิ้วหุ่นนะครับผมหรือว่าตัวนิ้วหนึ่งทับแปดนะ ตัวเนี้ยที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าซางตรงทำไมถึงเรียกซางตรงนะครับผมเพราะว่าด้านบนกับด้านล่างก็คือนิ้วหุ่นเท่ากันถ้าสังเกตง่ายๆนะครับให้ไปสังเกตที่เฟรมนะไปสังเกตที่เฟรมดูก่อนบอกว่าถ้าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมีขนาดเท่ากันก็ตีไปได้เลยนะครับผมว่ามันคือตัวซางตรงนะคุณก็จะได้ตะเกียบแบบนี้ไป และต่อมานะครับผมพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยนะก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัว taper คอมันจะเป็น taper ทำไมถึงเรียก taper นะครับผมก็เพราะว่าด้านบนคือนิ้วหุนเท่ากันแต่ด้านล่างจะมีขนาดใหญ่กว่ากลายเป็นนิ้วครึ่งนะครับผม นิ้วหนึ่งทับสองละมันก็จะใหญ่แบบนี้ ข้างล่างไปใหญ่นะครับตัวเนี้ยก็จะเรียกว่าตัว taper เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูที่เฟรมคุณก่อนนะครับผมเพราะว่าเฟรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะไปดูที่เฟรมก่อนว่า ข้างบนกับข้างล่างเท่ากันไหมหรือว่าข้างบนเล็กแล้วก็ข้างล่างบานออกคุณก็จะได้เป็น taper แบบนี้แต่ว่าไม่เสมอไปนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำร้านมานะก็มีหลายเคสนะที่ลูกค้าเดินเข้ามาเลยจูงรถเข้ามาเลยมั่นใจแน่นอนบอกว่า ผมจะมาซื้อโช๊คที่เป็น taper ครับเพราะว่าเฟรมผมเป็น taper ผมก็ดูปุ๊บเออเฟรมมันเป็น taper จริงๆเตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บขันออกมาดึงออกมาก็กลายเป็นซางตรงแต่ว่ามีอะแดปเตอร์ที่เป็นตัว taper อยู่ให้มันเป็น taper อยู่ ก็ ใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าเฟรมคุณเป็น taper อาจจะเป็น taper ไม่จริงวิธีที่ฟันฟันธงให้ดีที่สุดนะครับผม คุณต้องแกะออกมาดูว่าซางจริงๆคุณเป็นยังไงแต่ว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วล่ะแล้วมันซื้อผิดแล้วล่ะมันสามารถแก้ได้ไหมวันนี้ผมก็มีคำตอบครับเพราะว่าโชคดีที่ร้านก็มีชุดถ้วยคอขายจาก S-fight อ่าอย่างนี้อยู่ในกล่อง นะ ถ้วยคอก็มีอยู่หลายประเภทนะครับผมมีทั้งถ้วยคอฝังแล้วก็ถ้วยคอลอยนะครับ แล้วก็ มี taper แล้วก็มีแบบซางตรงธรรมดาเพราะฉะนั้นซื้อถ้วยคอให้ซื้อตามเฟรมซื้อตามเฟรมได้อย่างเงี้ย รถจักรยานของคุณเป็น taper คุณก็จะซื้อถ้วยที่เป็น taper มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่นี่คือ taper นะครับผมแล้วก็ถ้วยคอจาก S-fight ตัวเนี้ยก็จะมี อะแดปเตอร์ด้านล่างสุดให้ ตัวเนี้ยคืออยู่ข้างล่างสุดใช่ไหมครับ เป็นตัวดันแบริ่งด้านล่าง อันเนี้ยคือใส่ taper ได้เลยไม่มีปัญหา ทำดีนะครับผม S-fight ตัวนี้ก็มียางกันฝุ่นให้ด้วยนะ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือคุณสามารถใส่ซางตรงได้เลย ใส่ซางตรงปุ๊บนะครับมันจริงต้องตอกนะ แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยให้กลายเป็นคอ taper ได้ แล้วก็ใส่ taper ได้ แต่ลูกค้าดันแกะรถมาเป็นอย่างเงี้ย เป็นอะแดปเตอร์อย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นสองชั้นแบบนี้นะ เป็นชั้นเดียวอย่างเงี้ย เป็นชิ้นเดียวอย่างเงี้ย ต้องทำยังไง คุณก็ต้องซื้อ headset ใหม่ คุณต้องซื้อเนี่ยชุดเนี่ยอีก แปดร้อย กว่าบาท คุณถึงจะสามารถใส่โช๊คที่เป็น taper ตามกับเฟรมตัวนั้นได้ ไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าที่อื่นมีขายหรือเปล่านะ แต่ผมหาไม่เจอ แล้วก็ที่ร้านก็ไม่มีด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องซื้อชุดถ้วยคอใหม่เพื่อจะเอาชิ้นนี้ชิ้นเดียว เปลืองตังค์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฟันธงว่าคุณจะซื้อคออะไรให้แกะออกมาดูก่อน หลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายรุ่นที่ให้ตัวอะแดปเตอร์ชุดนี้มานะครับ อ่ะ ไหนๆเราก็มาพูดถึงเรื่อง headset แล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีเพิ่มอีกหน่อยนะ วิธีการเรียง headset ที่ถูกต้องนะครับผม ก็จะเรียงเป็นลักษณะนี้ บนสุดแน่นอนครับ ก็ต้องเป็น top cap เขาเรียกว่า top cap ก็ต้องอยู่บนสุดอยู่แล้วเนาะ ไม่รวมกับ star nut นะครับ star nut ต้องอยู่ในซางนะ ตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการตอกเข้าไปในซางนะ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับผม แล้วก็มีน็อต แล้วก็มี top cap วาง ต่อมาคือ cup ด้านบนนะครับผม ก็จะเป็น dust seal กันไว้อยู่ด้านบน ต่อมานะครับผมก็คือตัวแหวนที่เป็นกรวยเนี่ย ลักษณะเป็นกรวยแบบเนี้ย มันใช้ในการกดลูกปืนลง ใช้ในการกดลูกปืนลงนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ถ้าไม่มีคอยังไงก็หลวมก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแน่นอน ต้องมีตัวนี้และลักษณะในการกดแบริ่งเข้าไปอย่างนี้ ไปกดแบริ่งที่ลักษณะเป็น cup นะครับผม การใส่แบริ่งก็ต้องให้ถูกต้องด้วย ไม่งั้นมันจะไม่ลงกลายเป็นถ้วยนะ อันนี้คือด้านบน ด้านล่างครับก็ตรงกันข้ามก็ต้องมี cup ก่อน แล้วก็มีลูกปืนเรียงแบบไอตัวบ่าเนี่ยอยู่ด้านนอก เพราะว่ามันต้องกดกับตัว cup ของมันอยู่ด้านนี้ ตอนนี้จะมีอะแดปเตอร์ไม่มีอะแดปเตอร์ก็แล้วแต่ตะเกียบนะครับ อยู่ตรงนี้ วิธีการเรียงที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้นะครับผม headset อันนี้เป็นโบนัสเฉยๆ ต่อมาคืออย่างที่สามครับ อย่างที่สามที่ควรสังเกตก็คือแกนล้อนะครับ แกนล้อก็มีอยู่สองประเภทครับ ขนาดแบบนี้ หรือว่าตัวที่มันเป็นตัวปลดเร็วอะที่สามารถปลดปุ๊บแล้วก็หมุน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 แล้วก็จะออกเป็นก้านมาที่มันมีสปริงนะครับผมเขาเรียกว่าแกนเก้ามิลหมด คือแกนแกนแบบนี้ แล้วก็มันจะมีแกนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับผมก็คือตัวแกนสิบห้า ถ้าเราไม่รู้เลยว่าแกนเราเป็นอะไร หรือว่าแกนในอนาคตเราอาจจะเป็นอะไรนะครับผมผมแนะนำว่าตัว แกน เก้า มิลเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้หลายอย่างนะ อีกหน่อยคุณเปลี่ยนล้ออาจจะเป็นล้อที่แพงขึ้น แต่ว่าไอ้ล้อที่แพงขึ้นแน่นอนว่ามันก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น เก้า มิลอยู่ดีนะ ก็ล้อ สิบห้า มิลก็มาสามารถใส่ เก้า มิลได้ แต่ว่าล้อที่เป็น เก้า มิลไม่สามารถใส่ สิบห้า ได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงความคงทนความมั่นคงของรถนะครับ ตัว สิบห้า มิลเนี่ยมั่นคงกว่า มันถึงเป็น gen ใหม่ของรถแล้ว เออ ลืมพูดไป มันจะมี เทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Boost อีกนะ คุณไม่สามารถใช้โช๊คทั่วไปแบบนี้ได้นะครับผม เพราะว่าแกนล้อหน้าของรถที่เป็น Boost คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ พวกนี้จะเป็น หนึ่งร้อย หมดนะครับผม อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็น Boost รถคุณเป็น Boost ใช้โช๊คพวกนี้ไม่ได้ คุณต้องไปสั่งซื้อโช๊คที่เป็นของ Boost นะครับ โอเค ล่าสุดท้ายข้อที่สี่ อยากจะให้ดูนะครับผมก็คือขายึดตัวดิสเบรกนะครับ ขายึดตัวดิสเบรกสมัยเนี่ยเขาเรียกว่าตัว post mount ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือน็อตมันจะเข้าแบบนี้ ข้อดีของตัว post mount เนี่ยก็คือมันจะเป็นยุคใหม่ generation ใหม่ละเบรกส่วนมากรุ่นใหม่ๆมาจะทำเป็น post mount แบบนี้หมดนะครับผมก็คือมันจะเข้าด้านนี้ ข้อดีของมันก็คือคุณสามารถไขน็อตด้านนี้ แล้วก็ปรับซ้ายกับขวา นิดหน่อยนะครับผมให้มันเข้ากับให้มันไม่สีกับจานได้ มันค่อนข้างตั้งง่ายแล้วก็ใช้ดีนะ เนี่ยคือระบบ post mount นะครับผม แต่สมัยเมื่อก่อนน่ะมันจะเรียกว่า ไอ เอส mount ไอ เอส mount คือ International Standard นะครับผม ซึ่งเป็น Standard สมัยเมื่อก่อน น็อตมันจะเข้าฝั่งข้าง นะ เมื่อกี้เราเข้างี้ใช่ไหม ตอนนี้เราจะเข้าฝั่งข้าง มันเป็นการยึดเบรกที่มั่นคงนะ ที่คนสมัยเมื่อก่อนเขาบอกว่า อันนี้มันมั่นคง เออ แต่จริงๆมันก็มั่นคงกว่า เพราะว่ามันใช้ความแข็งของน็อตอะในการ ยึดอะมันไม่ใช่ใช้เกลียวใช่ไหม อันนี้คือใช้เกลียว อันนี้คือใช้ความแข็งของน็อต เออ มันเป็นสมัยเมื่อก่อนที่เขาทำนะ เมื่อก่อนเขาคิดว่า เอ้ย อย่างนี้มันน่าจะดีกว่า แต่ข้อเสียของมันอะถ้าดิสมันอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่สามารถตั้งซ้ายกับขวาได้ไง วิธีการตั้งซ้ายกับขวา คุณก็ต้องลองแหวนบางๆเอา เพราะฉะนั้นสมัยเมื่อก่อนที่เขาขายไอ้ตัว ไอ เอส mount เนี้ยเขาจะแถมตัวแหวนบางๆเนี่ยให้มาเป็นสิบ สิบตัวเลยนะ ก็จะเรียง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 ไว้ แล้วก็ทำให้มันเข้ากับดิสเบรก มันก็กลายเป็นตัว ไอ เอส mount แต่ว่าตัวเบรกตัวเนี้ยไม่ได้ซีเรียสนะครับผม เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมีอะแดปเตอร์หมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้อยู่ หนึ่งหกศูนย์ อยากไปใช้ หนึ่งแปดศูนย์ ก็มีปัญหาก็ซื้ออะแดปเตอร์ตัวไม่กี่ร้อย คุณใช้ ไอ เอส mount อย่างนี้อยู่ คุณก็สามารถทำเป็น post mount ได้ เบรกคุณเป็น post mount ก็มาใส่ ไอ เอส ได้ คืออะแดปเตอร์มันมีทุกอย่าง แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม แต่ว่าอันนี้ที่ผมมาพูดให้ฟังก็คืออยากจะให้คุณ concern ไว้เฉยๆ จะได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบไง ก็ดูตัวเบรกด้วยนะครับผม แต่ว่ายุคนี้ส่วนมากซื้อโช๊คใหม่เป็น post mount หมดแล้ว โอเคครับ ก็จบกันไปครับสำหรับ topic ว่าเลือกโช๊คยังไงให้ถูกกับรถเรานะครับผมก็มี สี่ อย่างขออีกรอบหนึ่งขนาดล้อนะครับผมแล้วก็ชนิดคอแล้วก็แกนล้อแล้วก็ตัวเบรกถ้าคุณรู้ถึง สี่ ข้อเนี่ยคุณก็จะประหยัดแล้วก็ save เงินไปได้เยอะแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยในการซื้อของที่ผิดนะครับ ครับผมลากันไปก่อนครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับผมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้จากปาล์มไบไซเคิลอีกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ